ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่มีหัวด้านการดีไซน์เลย และ Canva เนี่ยแหละที่เป็นเหมือนทางสว่างของผมมาตลอด แล้วตอนนี้ Canva ไม่ได้เป็นแค่โปรแกรมทำกราฟิกง่ายๆ อีกต่อไปแล้ว มันได้ติดตั้งผู้ช่วยมือโปรที่ชื่อว่า AI เข้ามาแบบจัดเต็ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI อะไรยังไง ผมคิดครับ วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาดู 10 ฟีเจอร์ AI เด็ดๆ ใน Canva ที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีก 10 เท่า และจะเปลี่ยนเกมการทำกราฟิกและคอนเทนต์ของคุณไปตลอดกาล โดยผมจะขอแบ่งเป็น 3 กลุ่มพลังวิเศษให้เข้าใจง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ พลังแรกคือพลังแห่งการสร้างสรรค์จากศูนย์ครับ นี่คือกลุ่มฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราสร้างสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมา แค่เรามีไอเดียในหัวก็พอ ฟีเจอร์ที่ 1 Magic Write สำหรับสร้างข้อความ สมมุติว่าผมอยากเขียนโพสต์ลง Facebook แต่ยังคิดเนื้อหาไม่ออก ผมก็จะเปิด Document ขึ้นมา จากนั้นกดไปที่ Magic Write แล้วก็พิมพ์ว่าช่วยร่างโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเทคนิคการจัดเวลาสำหรับคนทำงานไม่เป็นเวลา แค่นี้ AI ของ Canva ก็จะร่างมาให้เราเลยครับ ฟีเจอร์ที่ 2 Magic Media สำหรับสร้างภาพ สมมุติว่าผมทำร้านกาแฟ แล้วอยากได้ภาพโปรโมทเมนูใหม่ ในขณะที่อยู่ในหน้าดีไซน์ ผมก็จะไปที่ Magic Media และใต้แท็บที่เขียนว่า Images ผมก็พิมพ์บอก AI ว่าภาพแก้วกาแฟลาเต้อาร์ตวางบนโต๊ะไม้ มีฉากหลังเป็นร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่น เห็นไหมครับว่า Canva ก็จะสร้างภาพนั้นขึ้นมาให้เราเลือกใช้ได้ทันที และแน่นอนว่าฟีเจอร์ที่ 3 ก็คือเราสามารถใช้ Magic Media สร้างวิดีโอสั้นๆ ได้ด้วย ผมจะลองใช้ prompt ที่ต่อเนื่องกันนะครับ โดยพิมพ์ลงไปใต้แถบวิดีโอว่าวิดีโอสั้นๆ แบบ slow motion โชว์ไอน้ำที่ลอยขึ้นจากแก้วกาแฟร้อนๆ บนโต๊ะไม้ แล้วกด Generate Video รอแป๊บเดียวนะครับ นี่ไงครับ ได้วิดีโอสวยๆ บรรยากาศดีๆ เอาไปทำ Reel หรือ TikTok โปรโมทร้านได้เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูพลังส่วนที่ 2 ของ AI ใน Canva กัน ซึ่งโหดมากๆ นั่นก็คือพลังแห่งการตัดต่อแก้ไขดุจมืออาชีพ หรือที่ Canva เรียกรวมๆว่า Magic Studio ครับ ฟีเจอร์ที่ 4 Background Remover ลบพื้นหลังได้ในคลิกเดียว สมมุติว่าผม gen รูปมารูปหนึ่ง แล้วอยากจะลบ background ออกทั้งหมด ผมแค่คลิกที่ตัวรูป จากนั้นก็กดปุ่ม Background Remover เท่านี้ Canva ก็จะลบ background ออกไปภายในไม่กี่วิเลยครับ
ฟีเจอร์ที่ 5 คือ Magic Erase โดยฟีเจอร์นี้จะใช้ลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้เนียนๆเลยครับ ดูนะครับ สมมุติผมอยากลบตัวเมาส์ออกจากรูปนี้ เพราะคิดว่ามันวางอยู่ในตำแหน่งที่แปลกๆ ผมก็จะไปที่ Edit และเลื่อนหา Magic Erase ใต้เมนู Magic Studio จากนั้นเลือก Magic Erase จะเห็นว่าระบบจะทำการจับองค์ประกอบต่างๆ บนรูปภาพทันที ผมเลือกวิธีเลือกรูปแบบ ใช้วิธีคลิก กดไปที่ตัวเมาส์ แล้วแค่กดลบเท่านั้นแหละครับ เมาส์ก็จะหายไป โดยที่ Canva AI ก็ gen พื้นที่บนโต๊ะที่ว่างเปล่า มาแทนที่เมาส์ที่หายด้วย ฟีเจอร์ที่ 6 Magic Grab อันนี้คือว้าวที่สุดสำหรับผมเลยครับ มันทำให้เราสามารถหยิบวัตถุหลักในภาพออกจากพื้นหลังได้ สมมุติว่าแทนที่ผมอยากจะลบพื้นหลังทั้งหมดออก ผมแค่อยากจะหยิบตัวละครของผมในรูปออกมา Magic Grab ก็จะสามารถทำได้ เพียงกดปุ่มไม่กี่ปุ่มตามนี้ครับ ฟีเจอร์ที่ 7 Grab Text นอกจากจะหยิบวัตถุได้แล้ว ยังหยิบข้อความออกจากรูปได้ด้วยครับ ระบบ AI ของ Canva จะรู้ได้ทันทีว่าตรงไหนบ้างที่เป็น text ทำให้เรา copy text ออกมาจากไฟล์รูปได้อย่างง่ายมากๆเลย พอเราเลือก text ที่ต้องการ มันก็จะกลายเป็นกราฟิกแยกออกมาจากรูปหลัก แถมสีและฟอนต์ยังคงรูปแบบตามเดิมอีกด้วย ฟีเจอร์ที่ 8 Magic Expand อันนี้ผมก็ชอบมากเป็นการส่วนตัว เวลาเรารู้สึกว่ารูปของเรามันเต็มจอไปหน่อย เราอยากให้มันมีพื้นหลังมากกว่านี้ เราก็ใช้ Magic Expand เลยครับ AI จะวาดส่วนที่ขาดหายไปรอบๆ ภาพให้เราเองอย่างลงตัว โดยมันจะ gen มาให้ 4 เวอร์ชันให้เราเลือกแบบที่ชอบด้วยครับ และพลังกลุ่มสุดท้ายคือพลังที่เหนือกว่าแค่ภาพนิ่งครับ ฟีเจอร์ที่ 9 AI Voice สามารถแปลงข้อความของเราให้กลายเป็นเสียงพูดได้หลายภาษา สมมุติว่าผมกำลังออกแบบวิดีโอในหน้าดีไซน์นี้อยู่ แล้วผมอยากให้มีเสียง AI อ่านข้อความที่อยู่บนหน้านี้ ผมก็สามารถ Copy ข้อความนี้ไปที่เมนู Audio จากนั้นกด AI Voice ใส่คำลงไป เลือกเสียง และกด Generate เสียงนั้นก็จะมาเป็น Voice Over อยู่ในวิดีโอของผมทันที มาที่ฟีเจอร์สุดท้าย ฟีเจอร์ที่ 10 Code for me อันนี้ล้ำไปอีกขั้นครับ เราสามารถพิมพ์บอกให้ AI ช่วยเขียนโค้ด สร้างวิดเจ็ตเล็กๆ แบบ Interactive ได้เลย เช่น เครื่องคิดเลขคำนวณแคลอรี่ในอาหาร เห็นไหมครับว่ามันรันโค้ดออกมาเพื่อสร้างวิดเจ็ตให้เราเลย แล้วเราก็เอาวิดเจ็ตนี้ไปแปะในหน้าเว็บ หรือในสไลด์ของเราได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ฟีเจอร์ AI ใน Canva มันเหมือนมีผู้ช่วยดีไซเนอร์มือโปรมานั่งอยู่ข้างๆ เราตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับว่าถึงเครื่องมือจะสุดยอด แต่เครื่องมือที่ดีที่สุดคือความสร้างสรรค์ของเรา AI ใน Canva ไม่ได้มาเพื่อแทนที่ดีไซเนอร์ แต่มาเพื่อปลดปล่อยดีไซเนอร์ที่อยู่ในตัวเราทุกคนต่างหากครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบฟีเจอร์ไหนของ Canva AI มากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง AI อะไรยังไงของเราไว้ด้วยนะครับ และผมจะคอยสรรหาเครื่องมือน่าใช้แบบนี้มาฝากทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ